อ่ะกราบสวัสดีอาจารย์พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ
เอาแล้วครับ
นี่ วันนี้เดี๋ยวพานกต่อตัวเก่งทิศยันนะครับผม วันนี้มีโอกาสมาสุพรรณครับผมพี่น้องครับ เนี่ย เจ้าเปเล่ของอาจารย์สายันครับ
ไปพระอย่าง
เฉลยหกสิบบวกนะครับผมตัวนี้ นะครับดูเฉลยเขาครับ เต็มบ้านไปหมดแล้วครับ ผมเอาไปจากแกนี่สิบตัวแล้วนะครับเฉลยของเขาเนี่ย
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ล็อกนะ
เออยังไม่ได้ล็อกไม่เป็นไรหรอกครับปิดแล้ว <laughs> อ่ะฝาก เอฟ ซี ทุกท่านท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับไปรับชมกันนะครับผม เดี๋ยวจะไปป่าไหนฝากติดตามครับผม เดี๋ยวจะติดต๊อกกล้องให้ดูนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับเปิดแบ่งนะครับผมสามเทาไม่รวมส่งนะครับสำหรับเจ้าเปเล่อ่ะไปชมกันครับผมพี่น้องครับ ส่วนตัวนี้ของทิศยันอีกตัวนึงนะครับผม นะครับเฉลยกี่ตัวแล้วทิศยันตัวนี้
เยอะเนาะ
เยอะแล้วเหรอนี่ครับผมอีกตัวหนึ่งครับของทิศยัน นี่เดี๋ยวทิศยันเล่นตัวนี้ครับเดี๋ยวผมเอาไอ้ไอ้เจ้าตัวเก่งของทิศยันติดกล้องให้นะครับผมพี่น้องครับ อ่ะไปไปติดตามรับชมกันครับผม อ่าให้ชมบรรยากาศยามเช้าๆครับผมพี่น้องครับนี่ครับ ท้องไร่ท้องนาครับผม เขียวขจีครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับผม บรรยากาศดีครับพี่น้องครับต่างจังหวัดเช้าๆ โอ้นี่นี่นี่โอ้ ไปแล้วครับหนึ่งตัว อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวที่ยันเขาจะ นี่ครับผ้าตรงนี้เลยครับผมนี่ครับต้นประดู่ ข้างทางเลยครับ อ่ะรอลุ้นกันครับผม เดี๋ยวผมจะลองไปหาต่อตรงอื่นดูครับ เดี๋ยวหา หาใบไม้แซมก่อนครับผม <laughs> อืมมันมีหนองน้ำ โอ้หน้ามาหวานแหนะทิศยัน เออเข้าท่านะครับผมนกทิศยัน พลาดก็ เอาเลยนะครับผม ใช้ได้เลยครับผม นกเสียงกลางลงนะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมไปหาที่ใส่นกอีกตัวหนึ่งก่อนครับผม โอ้โหไม่ดีลูก โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ โอ้โหแป๊บเดียวครับผมไม่ถึงสิบนาทีครับ จัดแล้วครับผม อ่ะโอเคนะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเก็บนกก่อนนะครับ โอ้ แจ๋วครับโคตรหมานเลยครับผม แถวนี้ไม่ใช่ว่าจะต่อกันได้ง่ายๆนะครับผม โอ้โหลายคอนก ป่าตัวนี้ครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ ลายคอแตกละเอียดดีมากเลยครับผม ตีตะไลมาครับพี่น้องครับโอ้โห แม่ สุดยอดสุดยอด ได้การแล้วครับ อ่ะเก็บนกก่อนครับผม เยี่ยมลูกเยี่ยม อ่ะพี่น้องครับมาดูเฉลยกันครับผม นี่ครับ ดูครับดู ดูลายคอครับพี่น้อง ลายคอสวยมากๆเลยครับผม เอาละ หนึ่งแต้มครับสำหรับเช้านี้ครับผม ติดตามกันต่อครับผม รวมแล้วครับรวมแล้วครับพี่น้อง อืม อยู่ข้างหลังครับ ฮึบฮึบอืม วิ ฮึบ โอ้โดดไปโดดมาอยู่ครับพี่น้อง นกป่าเสียงดีด้วยครับเสียงกลางไปใหญ่เลยครับผม เอาละครับผม นกทิศยันกำลังดึงอยู่ครับ ฮึบเออแม่ มันโดดกิ่งข้างๆอ่ะพี่น้อง